<laughs> สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะเจ้าตัวเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้นะครับช่วงเวลานี้ครับคือช่วงของตามหงส์ลงสนามครับนี่คือพรีวิวทั้งในและนอกสนามครับนัดที่ 2 ของฤดูกาลนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลจะพบกับคริสตัลพาเลซครับอาคันตุกะจากมหานครลอนดอนซึ่งลิเวอร์พูลนั้นมีสถิติที่ชนะคริสตัลพาเลซมาต่อเนื่องนะครับ11 เกมติดต่อกันแล้วนัดนี้จะเจอกันในค่ำคืนวันนี้นะครับคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารครับเวลา 02:00 นและคู่นี้สัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับและที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนว่าซีซั่นที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้ที่แอนฟิลด์จ้า บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย New Suzuki Swift GL Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน www.blamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ซีซั่นที่แล้วนะครับพบกันที่แอนฟิลด์ตั้งแต่ช่วงต้นของฤดูกาลเลยครับ พาเลซมีโอกาสก่อนนะครับในการเปิดลูกนี้มาแล้วก็เอากระเด้งเนโชต้าหาลูกไม่เจอครับตีลังกาซัดขึ้นมาคอนอร์เกอร์กระดกและดูกระเด้งมาแต่ว่าควักกระปีออกจากเส้นประตูครับอลิซอนเบเกอร์ หวุดหวิดจริงๆเลย ดูลูกนี้แปรแล้วก็วินฟีดสหาชัดชัยรุ่งเรืองนะครับกระโดดเข้าไป ดีครับควักออกมาได้ทันโอ้โหนี่เข้าคาเฟ่ในเด็กร้องระงมเลยครับอลิซอนเบเกอร์ในแบบนี้ ลิเวอร์พูลเดินเครื่องต่อครับบอลออกมาทางซ้ายครับคอนสแตนตินอสซิมิกาสลงด้วยเกมนี้ มาเน่เปิดเสาสองซัดลูกนี้ครับ ติดเซฟ เวต้าครับเซฟเอาไว้ได้ ลูกยิงของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ จะยัดเสาแรกอะลูกแปรนี่ของถนัดครับแกยิงเต็มข้อไม่เป็น บอลยังอยู่ที่มาเน่ครับทำชิ่งมากับซาร่าเฮนเดอร์สันเปิดเข้ามาอีกทีได้ควิดลูกนี้ครับปัดออกมาเข้าทางครับโอ้โหยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับเดียโก้โชต้า ยิงลูกนี้เนี่ยแทบจะออกไปสวนสาธารณะสแตนลีย์พาร์คเลยครับ เทียโก้มงโดนปัดนะครับซ้ำไม่ดี ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสต่อครับเปิดลูกนี้มาควิดไปปัดเอาไว้แล้วซ้ำเข้าไปตรงตะข่าย ซาดิโอมาเน่นะครับยังอยู่กับลิเวอร์พูลครับฤดูกาลที่แล้ว นัดนั้นเนี่ยอิบราฮิมาโกนาเต้ประเดิมที่แอนฟิลด์ด้วยครับโอ้โหปัดแล้วก็ไม่พ้นอันตรายครับมาเน่ล่อเป้าเลยครับซาร่าควิดนะครับมาเน่ซ้ำเข้าไป มาในครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลลุยหนักครับมิลเนอร์ ทำชิ่งกัน บอลเข้ามาซัดลูกนี้ครับซองแตกซ้ำอีกทีก็ติดครับซาร่าโอ้โหลูกยิงไกลครับ จังหวะนี้ยิงเกาครับโดยนาบีเกอิต้า ซองแตกแล้วนะครับยังเซฟไม่ได้ ลูกเตะมุมครับ โยนลูกนี้โคลงมาที่เสาไกลแล้วซ้ำลูกนี้เสียบตาข่ายโอ้โหถอดเสื้อโชว์กล้ามเลยครับ โชว์เฮดนิ้วเลยครับ โมฮัมเหม็ดซาร่า นี่แหละครับโอ้โหกดเต็มข้อดีเหลือเกินครับจังหวะนี้ ลูกกันเลยมาครับแล้วซาร่าโอ้โหเข้าซ้าย จังๆแบบนี้ไม่มีเหลือ 2-0 ไปแล้วครับ มาได้จากลูกเตะมุมทั้งหมดแล้วนี่เล่นแล้วเหรอครับลูกยิงลูกนี้ ของนาบีเกอิต้า ท่าแกครับเล่นแล้วเหรอ นี่ครับด้วยซ้ายครับโอ้ยนานๆยิงที ลิเวอร์พูลชนะในนัดนั้นครับ3-0 ท่านผู้ชมครับแล้วเกมนี้จะมาสู้กันต่อนะครับที่แอนฟิลด์นะครับเป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับคู่นี้เพิ่งเจอกันมาในช่วงที่เอเชียนทัวร์นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะไปแต่ว่าบอลอุ่นเครื่องไม่นับอยู่แล้วครับคราวนี้เล่นกันอย่างจริงจังนะครับความพร้อมในตอนนี้ของเรื่องราวนอกสนามและเกี่ยวในสนามด้วยครับก็คือนี่จะเป็นเกมแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลลงสนามแอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการหลังจากที่เกมแรกเนี่ยพวกเขาไปเล่นที่ฟูลแลมนะครับ แล้วสนามที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในครั้งนี้เนี่ยพื้นสนามได้เปลี่ยนไปแล้วครับจากเดโซกราสหรือว่าพาสพาลัมนะครับที่ใช้ร่วมกันจนเรียกว่าเดโตแกสมาสเตอร์เนี่ยนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้จะใช้แบบว่าเป็นพรมไฮบริดหรือว่า hybrid carpet นะครับเหมือนกับที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ทำก็ถือว่าเป็นการพัฒนาให้กับนักฟุตบอลแล้วก็ฝ่ายดูแลสนามพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะพวกนี้เรื่องหญ้าเนี่ยเรื่องใหญ่และสำคัญมากนะครับขณะเดียวกันเนี่ยแขนเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับก็คือ Expedia กำลังจะหมดสัญญาลงตอนนี้เริ่มมีการเจรจาแล้วโดยบิลลี่โฮแกนนะครับไม่ใช่บิลลี่ออแกนนะฮะถ้าบิลลี่ออแกนนี่ก็โอ้โหมันเลยถ้าออกมาเนี่ยนะครับบิลลี่ฮอแกนซึ่งเป็น CEO ของสโมสรได้เปิดฉากเจรจาแล้วในยกแรกนะครับปรากฏว่ายังตกลงกันไม่ได้นะครับว่ากันว่ามูลค่าการติดที่แขนของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่10 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับนี่คือเรื่องนอกสนามที่ เกิดขึ้น 2 ประเด็นสำคัญนะครับส่วนความพร้อมในเกมนี้เยอร์เกนคล็อปกุนซือต่อต้านเด็กบลูฟื้นฟู heavy method นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดเนี่ย9 คนด้วยกันนะครับ9 คนในตอนนี้ที่มันเพิ่มเข้ามาอีก 1 คนเนี่ยนะครับก็คือตัวของ เชลมาติปนะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีแน่ๆนะครับก็คืออเล็กซ์ อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนนะครับเคอร์ติสโจนส์อิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็เทียโกอาคันตาร่านะครับก็ยังมาเสียเชลมาติปเจ็บขาหนีบเพิ่มไปอีกคนหนึ่งคือพูดกันง่ายๆว่า มีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่รำไรนะครับว่าจะทดสอบความฟิตแต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าเสี่ยงนะครับแล้วก็จะเอาโจโกเมสลงมาขณะเดียวกันครับนาบีเกอิต้าหายป่วยแล้วนะครับเช่นเดียวกับเดียโก้โชต้าที่กลับมาซ้อมแล้วแต่โอกาสสมบูรณ์ของทั้งสองคนค่อนข้างที่จะคือโชต้าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เกอิต้าเนี่ยเต็มที่น่าจะสำรองโอกาสเนี่ยเป็นไปได้ครับที่ฮาเวียร์เลียดที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทีมนะครับจะได้สอดแทรกลงมาเป็นตัวจริงเล่นร่วมกับ ฟาบิโญกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็พูดกันตรงๆว่าคงจะต้องเบียดกันระหว่างเอเลียตกับมิลเนอร์นะครับส่วนแนวรุกเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ดาวินนูนเยสนั้นจะได้ลงสนามประสานงานกับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็หลุยส์ดีอาสในเกมรุกนะครับก็อาจจะเป็นโรเบโตฟิมิโนที่ถูกถอดออกไปอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องการวิจารณ์โรเบโตฟิมิโนเนี่ยเยอร์เกนคล็อปเองก็บอกเลยครับบอกว่าสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าพวกเขามั่นใจในฟิมิโนเหมือนที่ตัวเขาเนี่ยมั่นใจเยอร์เกนคล็อปว่ากันอย่างนั้นนะครับขณะเดียวกันครับคริสตัลพาเลซลงเล่นในเกมแรกเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับกุนซือเฮียปัตก็คือปาติเวร่าเนี่ยยอมรับครับว่าทีมนั้นยังไม่สมบูรณ์พอสำหรับฤดูกาลนี้เพราะว่าเสริมทัพยังไม่เสร็จนะครับเกมนี้พวกเขาจะไม่มีแจ็คบัตเลนแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ที่บาดเจ็บนะครับสำคัญก็คือแผงมิดฟิลด์ปีนี้แหละนะครับของพาเลซที่ปล่อยเชคูคูยาเต้ออกไปจากทีมนะครับแล้วก็ไปซื้อชีคดูคูเร่เข้ามา <laughs> ชื่อมันเหมือนกันเลยครับคูยาเต้ออกดูคูเร่เข้านะครับดูคูเร่จะเล่นร่วมกับเจฟฟี่สลุปแล้วก็อาเบเรซี่เอเซ่นะครับส่วน3แนวรุกเป็นไปได้ครับที่ออสซอนเอดูอาจะต้องเปิดทางครับให้กับชองฟิลิปมาเตต้าลงประสานงานกับจอร์แดนอายิวแล้วก็วินฟรีดซาฮานะครับอย่างที่เรียนไว้ครับว่า 5 เกมหลังสุดนี่เจอกันลิเวอร์พูลยิงได้ถึง 15 เสียไปแค่ลูกเดียวนะครับจาก 11 นัดในลิเวอร์พูลชนะมาโดยตลอดนะครับแพทริกเวร่าเองก็บอกว่าทุกคนรู้จักสนามแอนฟิลด์เป็นอย่างดีครับเป็นสนามที่มีความพิเศษแล้วบรรยากาศนี่มันน่ากลัวนะครับก็เป็นความท้าทายอย่างมากครับก็เขาก็มีความตื่นเต้นในการเล่นสนามที่แอนฟิลด์แบบนี้เนี่ยมากกว่าที่อื่นนะครับ ว่ากันถึง 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับลิเวอร์พูลก็จะมีอลิสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังเนี่ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์เมื่อเชลมาติปไม่อยู่เนี่ยน่าจะเป็นโจโกเมสแล้วครับตัวเลือกตัวที่4นะครับโจโกเมสจะคู่กับฟิจิลฟันไดค์ตรงกลางเนี่ยฟาบินโยกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะเป็นหลักนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งก็ โอกาสเป็นของอาวิเอเลียตนะครับจะเบียดกับเจมส์มิลเนอร์โดยมีแบบผมแอบเชียร์ก็คือฟาบิโอคาวาโยนะฮะลุ้นลงสนามครับส่วนแนวรุกนะโมเมดซาร่ากับหลุยส์ดิอาสสตาร์ทแน่ครับส่วนอีกคนหนึ่งเลือกดาวินนูนเยสน่าจะได้ลงเล่นนะครับส่วนคริสตัลพาเลซก็มีบิเซนเต้เกวต้านะครับเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีนาธาเนียลคลายนี่เด็กเก่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยทาริกมิเชลคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟก็คือมาร์คเกฮีกับโยกิมแอนเดอร์เซนนะครับส่วนตรงกลางก็คือชีคดูคูเร่นะครับเจฟฟี่ชลุปแล้วก็ เอเบเรซี่เอเซ่นะครับแนวรุก3คนจอร์แดนอายิลชองฟิลิปมาเตต้าแล้วก็วินฟรีดซาฮาครับ วิเคราะห์กันน่าสนใจในตำแหน่งของลิเวอร์พูลนะครับก็คือ3จุดด้วยกันนะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างแน่นะครับก็คือตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟถ้าเข็นกันไม่ไหวจริงๆเนี่ยเชื่อว่าโจโกเมสจะลงคู่กับเฟอร์จิลฟันไดก่อนนะครับคงจะไม่เลือกแนทฟิลิปนะครับโจโกเมสกับฟันไดเนี่ยเล่นร่วมกันค่อนข้างดีแต่ลงเล่นร่วมกันนัดสุดท้ายเนี่ยโดนแอสตันวิลล่าซัดกระจุยเลยนะครับในตอนนั้น7-2 นี่คือครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ยืนเซนเตอร์แบ็กด้วยกันนะครับก็ผ่านมา2ปีนะฮะตอนนี้ ขณะเดียวกันครับในเรื่องของ มิดฟิลด์เมื่อ ไม่มีเทียโก้คันดาร่าทีนี้ก็ต้องดูว่าจุดนี้จริงๆแล้วจะให้ใครแต่ทรงนี้น่าจะเป็นฮาเวียร์เลียดก่อนนะครับหรือถ้าลิเวอร์พูลต้องการความแข็งแกร่งไปเลยอาจจะกลับไปใช้คู่รถไถครับก็คือเจมส์มิลเนอร์กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันส่วนข้างหน้านะครับอย่างที่บอกครับหมุดเดียวที่จะเปลี่ยนจะเลือกเลยไหมกับดาวินนูนเยสกับการที่จะต้องลงสนามตั้งแต่ นาทีแรกเขาลงตัวสำรอง2นัดนะครับแล้วก็ทำประตูได้ทั้ง2นัดในศึก Community Shield แล้วก็พรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามที่คาเวนคอตเทจนะครับ เมื่อเรามองลิเวอร์พูลแบบนี้แล้วเรามองทางฝั่งของพาเลซเนี่ยพาเลซเองในตัวของมิดฟิลด์ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มิดฟิลด์พอเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของเกมนะครับทีนี้ ชีคหรือว่าเชคูกุยเต้ออกไปมีดูคูเล่เข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับเข้ามาตรงกลางแต่คนหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญมากก็คือคอนอร์กาลาเกอร์นั้นกลับไปอยู่กับเชลซีแล้วครับทิ้ง box to box ตัวเบลเลอร์ไว้เลยโชคดีที่เอเซ่เนี่ย หายเจ็บกลับมาพอดีนะครับในฤดูกาลนี้แล้วเอเซ่จะลงเล่น ค่อนข้างแน่และทีนี้ตัวรุกจะเป็น4คนมาเตต้าเอเซ่ อายิลซาฮานะครับ ใครจะเล่นเกมรับ ในจังหวะที่ลิเวอร์พูลดัน box to box play ขึ้นมานี่คือหัวใจที่ลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนี้นะครับฟันธงเลือกลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซ3-1 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามมาด้วยนะจ้าตัวเองที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้เมื่อวานก็ดูได้นะตัวเองและพรุ่งนี้กลับมาดูอีกจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณฟาร์มเฮาส์ซูซูกิและน้ำดื่มสิงห์ครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID